ครับสกูตเตอร์นะครับคันนี้นะครับความเร็วนะครับ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ยังขี่แบบชิวๆอยู่นะครับ ขี่หนีหมาได้ครับเพื่อน ความเร็วไวมากนะครับ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เจ Channel สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับสกูตเตอร์นะครับผม New Venus นะครับจาก My Bike นะครับซื้อมาจากโรงเกลือนะครับสระบุรีนะครับพระพุทธบาทสระบุรีครับผมหลานชายออฟนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,900 นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านด้วยนะครับผมก็จะมีส่วนลด400 บาทนะครับผม เดี๋ยวไปดูรีวิวนะครับ หลานชายนะครับหลานสาวนะครับจะขี่โชว์นะครับผม
ต้องกดไลค์แล้วอ่ะ
<laughs> นี่นะครับสกูตเตอร์นะครับรีวิวสกูตเตอร์นะครับหลานชายได้สกูตเตอร์มานะครับหล่อเหมือนหลานชายเลยนะครับผม
มีพี่กัน กดว้าว
ครับสกูตเตอร์คันนี้นะครับสามารถ รับน้ำหนักได้นะครับผมถึง120กิโลเลยนะครับผม ครับรุ่นนี้นะครับไม่มีสายพานนะครับผมเป็นมอเตอร์นะครับเพื่อนๆใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับ
สปริง
ครับสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ120กิโลนะครับผม นี่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ80กิโลครับเพื่อนๆ 80กิ <laughs> โลครับแต่ว่ารับน้ำหนักได้120กิโลนะครับ
อันนี้เฉพาะคนเสื้อขาวก็80
ครับ น้องอิมเราไม่ยอมลงเลยนะครับตอนนี้สนุกสนานนะครับ น้องดำเราก็ให้กำลังใจนะครับน้องดำ <laughs> น้องดำก็วิ่งตามรถนะครับผม ครับสกูตเตอร์นะครับคันนี้นะครับความเร็วนะครับ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ยังขี่แบบชิวๆอยู่นะครับ ขี่หนีหมาได้ครับเพื่อน ความเร็วไวมากนะครับ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Kick.